สวัสดีครับ วันนี้ ThaiFoodChannel นะครับ จะพาไปตามหาต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็น the big tree of the state นะ
นี่เราออกไปเลยนะเนี่ย
ของ
นี่เราออกเลยนะ
เท็กซัส
ออกจากสวนเลยนะ
สหรัฐอเมริกานะครับ
ใช่ มันไม่ได้อยู่ในตะกร้า
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโอ๊กนะ
ไหนไหนเอาก็ดูใหญ่ๆนี่ไงก็นั่นไงจินี่โอ้ย
เป็นต้นโอ๊กที่ใหญ่ที่สุด อายุยืนยาวที่สุด
ยังต้องต้องออกมา
ในเท็กซัสอยู่ที่
นั่นไง ไอ้นี่ต้นในน้ำเนี่ย
นะครับ อยู่ที่
จะบ้าเหรอ
อะไรเอ่ย Rockport
The destination is on your left,
นะ
the big tree.
อยู่ที่ Rockport
ต้นไหนวะ
ซึ่งเป็นสวนสาธารณะ
เอาวะไหน
นะครับ เป็น state park นี่นะ เรากำลังตามหากัน ตอนนี้มาถึงจุดแล้วนะครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ดูต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นโอ๊ก แต่ต้นนี้จะใหญ่ที่สุดหรือเปล่า อ้าว เจอป้ายนะครับ Big Tree นี่ครับคือเป้าหมายของเรา ต้นโอ๊กที่ใหญ่ที่สุด มีอายุยืนยาวที่สุดนะ หลายร้อยปีนะครับ กิ่งก้านสาขานะ ต้นโอ๊กจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือกิ่งจะเยอะแต่กิ่งก้านสาขาออกมามากมายนะ มีรั้วล้อม นั่นก็หมายถึงว่าเขาอนุรักษ์เอาไว้นะ อนุรักษ์เอาไว้นะ ไม่ให้ใครเข้าไปทำลาย มันเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ นะ ดูกิ่งก้านสาขาใหญ่โตมากนะครับ นะ กิ่งจะเป็นแบบนี้ ต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กก็จะมีหลายหลายชนิด ตรงนี้ก็เป็น live oak นะครับ เป็น live oak นะ กิ่งก้านสาขาสวยงามมาก ลักษณะคล้ายๆบอนไซเลยธรรมชาติของเขานะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดขายของสถานที่แห่งนี้แห่งหนึ่งนะ ของ Goose Island ซึ่งเป็นเมืองริมทะเลนะ มีชายหาด มีแหล่งท่องเที่ยว ตกปลาได้ fishing ได้ ตั้งแคมป์ได้นะ ภายในนี้ก็สามารถที่จะตั้งแคมป์นะ ก็เอารถรถบ้านไปจอด กางเต็นท์ได้หมดให้เช่านะครับ เดี๋ยวนะ keep it growing นะ คือรักษามันไว้ให้มันเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ThaiFoodChannel นะครับ จะนำพาท่านไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในอเมริกามากมายนะครับ คอยติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ อันนี้นะ Keep it growing รักษามันไว้ให้เจริญเติบโตต่อไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ